ธุรกิจติดดาว
กลับเข้าสู่รายการธุรกิจติดดาวกันต่อค่ะสำหรับช่วงไอเดียติดดาว วันนี้คุณพรหมเมธสิริสุขวัฒนานนท์ก็รอเราอยู่แล้วนะคะ กับไอเดียการทำตู้ลำโพงสุดล้ำจากวัสดุที่เป็นไฟเบอร์กลาสทรงกลม แถมยังเป็นเก้าอี้ได้อีกด้วยล่ะค่ะ เจ้าของไอเดียก็เลยเรียกรวมกันค่ะว่าเก้าอี้ลำโพง เก้าอี้ที่ว่านี้จะนั่งสบาย พร้อมฟังเพลงเพราะๆได้ยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปพบกับเก้าอี้ลำโพง FiberIdea กันเลยค่ะ
ไอเดียติดดาว
สวัสดีครับ ช่วงไอเดียติดดาววันนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงเนี่ยต้องดูเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่กับเจ้านี่ครับ ลำโพงทรงกลมครับ ปกติเนี่ยลำโพงจะเป็นทรงสี่เหลี่ยม แต่วันนี้เนี่ยมาในรูปแบบสไตล์โมเดิร์นสีสันสวยงามแบบนี้ครับ ต้องมาเจอกับเจ้าของไอเดียติดดาววันนี้ครับ คุณพี่ธีรพงศ์อุทัยเสนครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีครับ
อันดับแรกเลยอยากฟังคุณภาพของมันก่อนเลยครับว่า
ใช่
พอมันเป็นทรงแบบนี้หน้าตาแบบนี้เนี่ยเสียงที่ได้เนี่ยจะเป็นยังไงครับ
ก็ลองฟังเพลงเบาๆก่อนก็ได้ฮะ
อ่า ได้ครับมีเพลงไหนเปิดเลยครับพี่
ได้ครับ
นี่เรียกว่าถ้านั่งอยู่ในบ้าน ลมเย็นๆสบายๆ
ครับ
นี่เรียกว่า อารมณ์เพลินเลยนะครับ
อืม
และอย่างนี้ถ้าผมอยากจะจัดปาร์ตี้มันๆที่บ้านอยากได้แบบกระหึ่มกระหึ่มเนี่ย ก็คือเน้น beat มากขึ้น
ครับ
มาถึงตรงนี้เดี๋ยวเราผมว่าเราไป
ได้ครับ
นั่งคุยกันต่อดีกว่าครับพี่
ได้ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมก่อนที่ผมจะเพลิดเพลินกับเพลงไปมากกว่านี้เดี๋ยวเรามาถามเจ้าของไอเดียคือพี่ธีรพงศ์กันดีกว่าครับว่าเจ้าเก้าอี้ลำโพง FiberIdea เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงมันถึงออกมาเป็นเก้าอี้ลำโพงได้ครับ
ผมทำอาชีพ <coughs> landscape ตกแต่งสวนอยู่แล้วเราก็หา
อ่า
prop อะไรเกี่ยวในสวนให้ลูกค้าปกติ
ครับ
คราวนี้บางอย่างเราซื้อแล้วมันไม่สะใจเราก็ทำขึ้นมาเองเราก็หล่อขึ้นมาเองโดยเรามีโมไฟเบอร์ทรงกลมทรงกลมเนี้ก็มาจากลูกบอลลูกบอลทรงกลมเด้งได้ที่ออกกำลังกายเนี่ยนะผมก็เอามาจับมาทำโมแล้วก็เอามาทำหล่อออกมาเป็น
อืม อืม ครับ
โคมไฟบ้างเป็นน้ำพุบ้าง
อืม
แล้วก็ต่อยอดมาเรื่อยๆก็เป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้
กลาย แล้วอยู่ๆเราใส่ลำโพงเข้าไปได้ยังไงครับ
ก็พอดีช่วงน้ำท่วมแล้วตู้ลำโพงมันพัง
อ๋อ
<laughs> ก็เลยเอ๊ะลำโพงยังอยู่กำลังซนๆก็ ลองใส่เข้าไป
เจ้าตัววัสดุที่ใช้ในการผลิตออกมาเป็นเจ้าตัวนี้มันคืออะไรยังไงแล้วความทนทานมันมากน้อยแค่ไหนครับ
ถ้ามองตัวนี้จะเห็นวัตถุดิบก็คือไฟเบอร์ล้วนๆครับ
เป็นไฟเบอร์อย่างเงี้ยแข็งแรงแต่ผมดูแล้วอย่างตัวขาเนี่ยที่เป็นทรงกรวยเล็กๆมี3ขาด้วยกันเนี่ยมันจะรับน้ำหนักได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ครับด้วยจริงๆแล้วเราเห็นเป็นทรงกรวยเนี่ยฮะแต่จริงภายในเนี่ยมันจะเป็นสามเส้าซึ่งน้ำหนักเนี่ยผมคิดว่ารับได้สบายเพราะว่ามีคนเคยนั่งตัวเขาก็ใหญ่ๆเหมือนกันนะ
พูดอย่างนี้นี่
ครับ
ถ้าไม่ได้ลองก็คงไม่เชื่อ
ครับ
ถ้างี้ผม ต้องลองหน่อยได้ไหมครับ
ได้ฮะ
ขอเบิกตัวทีมงานหน่อยครับ สำหรับพี่นี้นะครับน้ำหนักชั่งเมื่อเช้า <laughs> ผมว่ามีไม่ต่ำกว่า100ขึ้นแน่ๆไหวไหมครับ
ลองได้ครับ
อ่ะ รบกวนเลยครับ พี่ลองขยับตัวได้ไหมครับ นี่มีถ้าสมมติว่าเราเปิดเพลงฟังอยู่นี้ สามารถโยกได้เลย เห็นแล้วว่ารับได้จริงๆนะครับเนี่ย
ฮะ
สำหรับน้ำหนักเฮฟวีเวทนี้สบายครับเอาละครับขอบคุณทีมงานมากเลยครับกลับไปทำงานต่อได้แล้วครับ อ่ะทีนี้เราก็กลับมาถามพี่ธีรพงศ์ต่อพอเห็นแล้วว่า
ครับ
ความสวยงามคุณภาพความคงทนถาวรเนี่ยได้หมดแล้ว ทีนี้มาเรื่องตลาดนะครับว่าใครที่เป็นลูกค้าหลักของเราครับ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันเป็นทั้งเก้าอี้มันก็เป็นตลาดของคนที่สนใจเฟอร์นิเจอร์อยู่แล้ว เราเพิ่มฟังก์ชันเข้าไปอีกเป็นลำโพง
ครับ
มันก็เหมือนขยายตลาดเข้าไปอีก
นี้ถ้าเกิดผมอยากจะได้มาเป็นเจ้าของสักตัวหนึ่งต้องใช้เวลาในการผลิตนานแค่ไหนยังไงบ้างครับ
ครับ อย่างที่บอกว่ามันก็เหมือนงานผมทำงานประติมากรรมฮะผมทำ
ครับ
ด้วยตัวเองเลยตอนนี้
อ๋อคือพี่ธีรพงศ์ทำเอง
ทำเองหมดทุกขั้นตอนฮะ
handmade
ใช่ครับก็เลยอาจจะช้าหน่อยเพราะว่า ขั้นตอนหล่อ1วันขั้นตอนประกอบอีก1วันแล้วก็ทำสีเนี่ยฮะทำสีก็อีก1วันฮะ
ครับ ตรงนี้เท่าที่นับมันก็คือประมาณอย่างน้อยก็ประมาณ 3-4 วัน
ใช่ครับ
นอกจากจะเห็นเก้าอี้ลำโพง FiberIdea แล้วเนี่ย พี่ธีรพงศ์จะแบบต่อยอดไปยังไงอีกบ้างครับ
ครับ ก็ตอนนี้มันทำหน้าที่เป็นเก้าอี้แล้ว
ครับ
เป็นลำโพงและเราก็เพิ่มฟังก์ชันหรือต่อยอดความสะดวกสบายได้ก็คือน่าจะมีแอมใส่เข้าไปไว้ข้างในลูกมันเลย เพื่อใครมีมือถือแล้วก็มีสายเสียบปุ๊บ ก็สามารถจะยกไปแล้วก็เสียบนั่งฟังได้เลย
พี่ครับผมว่าเรามามันกันต่อดีกว่าครับ
ครับ
ขอเพลงนะครับพี่
ได้ครับ
Party, try to get a little bit tipsy. Don't stop, make it pop. DJ blow my speakers up tonight. I'ma fight till we see the sunlight. Tick tock.
ธุรกิจติดดาว